ไม่โปเต้เบาๆหนูไม่
แย่งบิน
ไม่โปเต้เบาๆโปเต้
เดี๋ยวมันเอียง
ดักไหมฮะ
เป็นผู้ชายทำไมดื้อจัง มา
เล่นเสาไหม
เอามานั่งตรงนี้
มาโอนอย
เล่นเสา
โอนอยโปเต้โอนอยออก
ตรงนี้ น้อยออก
ออก โอนอยออก
ย่ามี่
นี่เป็น
คน
อ่านั่งข้างล่าง นั่งอ่า
โปเต้
ไม่ใช่
ไม่ใช่พ่อ
เต้อยากคันโปเต้อยากเฉลยสิ นาติน
ไม่ใช่
ได้ ถูก
นาติน
ถูก
นาตินเป็นนะคะทุกคน นาตินเลย
ตัวใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ปฏิ
ทุกคน
ฉันรู้เลย
สนุกอ่ะ
มือหนักเหรอ
ไม่ไม่แป๊บนึงโบโบนาตินออกไปก่อนให้โปเต้นั่งคนเดียว
อ่า ใครอ่ะ มี่
ถูกต้อง
อ่า
ชื่อพิมมี่
นี่เลยถูกตอบถูก
มันหายใจไม่ออก
ถูกตอบถูก ตอบ
หายใจไม่ออก
นั่งลง นั่งลงสิ
โปเต้แน่ ใช่ไหม นี่นี่ ชนะตลอด
พ่อ เออไม่ทำตลอด
ถูกทั้งวันตลอด
ปฏิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ โปเต้อยากเฉลย
เลงละเลงละใคร
นี่
ไม่โปเต้อยากเฉลย
มา
ไม่
มา
ไม่บอกไม่เขาเขาห้ามเฉลยโปเต้ขี้โกง
นี่ตกแรงจัง